สวัสดีทุกคนวันนี้เราสิพาทุกคนมาเบ่งบรรยากาศในการลางก๋วยจ้าเนี่ยจะเป็นลางกว๋วยอยู่ที่โรงงานของคนจีนที่เห็ดอยู่ที่ประเทศลาวเขาเองทุกคนซึ่งอันนั้นโรงงานของจีนนี่ก็ตั้งอยู่เขตไต่ของประเทศลาวอยู่แขวงอัตตปือเราอ,อยู่เหมืองทางไซเฮาพี่นอกการเห็ดเบียกอยู่บริษัทจีนก็คือแบบนี้เลยอันนี้ก็คือการลางกว๋วยเรารือว่าเอาก๋วยเข้าขโรง,งงานเลยก็ ก๋วยทุกอย่างที่เขาแพ็กในแก๊สนี้เขาสิส่งไปต่างประเทศเลยจ้าจนรับคนงานที่ฮับเมาอยู่นี่เขากะสีจางเป็นวันแลยกะคนเป็นจอของสวนเขาสีจางเป็นกิโลเนาะเขาสีจางเป็นกิโลว่ากิโลหนึ่งสองพันาลอยกีบแต่ว่าคนงานที่เฮดเบียกในห้องงานเขาสีจางเป็นวันจากวันหนึ่งแสนแปดหาวันหนึ่งสองแสนบาทเงินโอก,นกับประมาณอยู่สองแสนป้ายนะทุกคนเนาะนี่จะเป็นกว่าที่เขาใส่แก๊สเรียบรอยกับที่ประมาณนี้เลยจ้า นี่ทางเบริรนี้เขาสิดูดลมไว้ห้องแอร์แล้วก็สิเข้าไปส่งออกนอกประเทศจ้าไปที่ทาง